มันทำคล้ายกัน
โอ้ถ้าระเบิดขึ้นมาเมื่อกี้ผมแหกเลยอ่ะ
แล้วมันมาอยู่ตรงไหน ที่แรก
เขาปาตกอยู่เลย
ก็ บอกแล้วเลย
คุยกับ
ตอนนี้ผมมัน แต่มันตอนนี้มันไปอยู่แถวไหน
มันเป็นตาหมดเลย
เอาโทรศัพท์ครับ
คนไหนสองคนเลยเหรอ
โอ้นี่อันนี้
คนเดียวฮะคนเดียวเราไม่ให้ไป
ให้ไปมัน
ที่ไหนนะ
ที่บ้านเอื้อเนี่ย ผมโมสาแมวเรื่องเห็นเด็กเรียนเห็นอะไรก็เนี่ยปล่อยดีกว่า
ได้ใจเลย
เข้าใจไป
เป็นแก๊งเลยเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้แก๊งปีโป้ใช่
ไป
นี่
ตอนนี้เรารู้ใช่ไหมเขาบ้านอยู่ไหน
อยู่ในรถ
หนูรู้มันบอกเขาบอกว่าให้ขี่เข้าไปในสภาทมันอยู่กันเยอะ
ไป
<laughs>